สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะคุณแอนจะชวนเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องของกลางวันแล้วก็กลางคืนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในกลางวันกลางคืนนี้เราจะมารู้สาระอะไรบ้างนะคะสำหรับ เรื่องของกลางวันกลางคืนนี้นะคะ ก็จะให้เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพท้องฟ้าในเวลากลางวันนะคะแล้วก็ตอนกลางวันนี้มันมีสัญลักษณ์อะไรที่บอกว่าเป็นกลางวันนะคะ รวมถึงทิศด้วยนะคะ เราจะมารู้ด้วยนะคะว่าทิศคือทิศอะไร เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะคะ นอกจากนั้นแล้วเราจะได้รู้ว่า ปรากฏการณ์ที่มันเกิดขึ้นในเวลากลางวันเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็สิ่งที่เด็กๆควรทำหรือว่าสิ่งที่ทุกคนควรทำรวมถึงประโยชน์ของ แสงแดดหรือว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมันมีอะไรบ้างนะคะ เราจะมาดูกัน แล้วก็นอกจากเรียนกลางวันแล้วเราก็จะเริ่มเรียนกลางคืนค่ะ สภาพท้องฟ้าเวลากลางคืนเราจะเจออะไร แล้วเราจะรู้จักทิศในตอนกลางคืนได้ด้วยนะคะ รวมถึง การ สิ่งที่เกิดขึ้นหรือว่าปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นในเวลากลางคืนนั่นเอง เอาล่ะแต่วันนี้นะคะครูแอนไม่ได้มาคนเดียวค่ะครูแอนเตรียมนิทานจะมาเล่าให้เด็กๆฟังด้วยละค่ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ค่ะพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปฟังนิทานกันก่อนนะคะ
พร้อมแล้วค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีนิทานสนุกๆจะมาเล่าให้เด็กๆฟังนะคะ นิทานชุดหนูน้อยหัดอ่านค่ะ เรื่องกลางวันกลางคืน ผู้ที่เขียนเรื่องคือคุณวนิดาธนพฤทธิบดี ผู้ที่วาดภาพคือคุณพรเนตรอารามมงคลวิชัยนะคะ จากสำนักพิมพ์แฮปปี้คิดค่ะ กลางวันกลางคืน ตอนเช้าค่ะ พระอาทิตย์โผล่ขึ้นมาแล้ว พวกเรารู้สึกสดชื่นสดใสจังเลยค่ะเห็นไหมคะ เรามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวด้วยสีสันแสนสวยงามนะคะ ออกไปเล่นข้างนอกกันดีกว่า กลางวันนั้นนะคะ เราจะได้ทำกิจวัตรประจำวันของเรานะคะ อยากออกไปไหนก็ได้ เพราะว่าเรามองเห็นนะคะเห็นทุกสิ่งทุกอย่างเลยค่ะที่อยู่รอบๆตัวเรา มีทั้งต้นไม้ มีทั้งเจ้าตูบ มีทั้งนกกำลังบินออกไปหากินนะคะ ไม่ว่าคนหรือว่าสัตว์สิ่งของนะคะ เมื่อเขามองเห็นแล้วเขาก็ได้ประโยชน์จากการหาอาหารเพื่อความอยู่รอดของตัวเองนะคะ คนก็เอื้อประโยชน์ต่อกัน สัตว์เขาก็กำลังออกมาหาอาหารเต็มไปหมดเลยค่ะ และอีกทั้งนะคะ เวลาเราซักผ้าใช่ไหมคะ เราก็สามารถเอามาตาก แสงแดดนี่แหละค่ะทำให้เสื้อผ้าแห้งอย่างเร็วเลยล่ะค่ะ เอ๊ะแต่พอแดดหมดแล้วนะ พระอาทิตย์ก็จะลับขอบฟ้าไปค่ะเด็กๆ จะมี พระจันทร์นะคะ โดดเด่นขึ้นมาบนท้องฟ้าค่ะ ตอนนี้เริ่มมืดแล้วล่ะค่ะพวกเรา มีดวงดาวด้วยนะคะ พระจันทร์ลอยอยู่ในหมู่ดวงดาวค่ะ เราจะเรียกกันว่าตอนกลางคืนนะจ๊ะ กลางคืนเนี่ยค่ะ มืด สนิทเลยค่ะ แต่ว่า เรายังไม่นอนนะ มีเพื่อนคนไหนบ้างคะที่ยังไม่นอน มีเพื่อนคนไหนกำลังทำการบ้านเหมือนเราบ้าง หลังจากที่ทำการบ้านเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยนอนกันนะ ตอนนี้นะคะเรายังเล็กอยู่ เราจะต้องเข้านอนแต่หัวค่ำนะคะ 2 ทุ่มปุ๊บเข็มสั้นชี้เลข8 เข็มยาวชี้เลข12 เราก็รีบเข้านอนเลยค่ะ เพราะว่าเราจะต้องพักผ่อนเยอะๆนะคะ เป็นเด็กอะค่ะ ตอนกลางคืนค่ะ อากาศก็จะเริ่มเย็นลง เย็นลง เย็นลง เรากลัวเราเป็นหวัด เราก็จะห่มผ้าหนาๆนะคะ ให้ร่างกายเราอบอุ่นค่ะ เราจะได้ ปลอดภัยนะคะ ไม่เป็นหวัดค่ะ ว้า ได้เวลาตื่นอีกแล้ว เช้าสดใสเลย ตื่นยิ้มรับวันใหม่เลยค่ะ เพราะว่าเรานอนแต่หัวค่ำเห็นไหม เราตื่นมาแล้วก็สดใสเลย อุ๊ย เราตื่นมาเราก็มาจ๊ะเอ๋กับพระอาทิตย์เลยค่ะ พระอาทิตย์ก็โผล่ขึ้นมาเหมือนกัน เอ๊ะ พระจันทร์หายไปไหนนะ อ๋อ พระจันทร์เขาก็ มาอยู่ในตอนกลางคืน หลังจากที่เรานอนตอนกลางคืนไปแล้วก็มาเป็นตอนเช้า เห็นไหมคะ เวลามันก็จะหมุนกลับไปกลับมาเปลี่ยนกันจากกลางวันมาเป็นกลางคืน จากกลางคืนก็มาเป็นกลางวันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆฟังนิทานจบไปแล้วสนุกใช่ไหมล่ะคะมีหลายคนอยากอ่านอีกใช่ไหมอยากอ่านเพิ่มเติมใช่ไหมคะครูแอนขออุบไว้ก่อนนะอุบไว้ก่อนนะจะให้เด็กๆไปหานิทานเล่มนี้มาอ่านเองให้ได้เลยแต่ไม่รู้จะไปหาตรงไหนยังไม่บอกค่ะยังไม่บอกค่ะเดี๋ยวเด็กๆไปตามดูนะคะว่านิทานเล่มนี้มันอยู่ไหนนะแล้วเด็กๆก็ไปหานะคะ เอาล่ะเมื่อกี้ที่เราฟังนิทานในนิทานพูดถึงอะไรบ้างนะคะ อ๋อพูดถึงพอเวลาเราตื่นเช้ามาใช่ไหมคะเราก็จะมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวเราเลยจากแสงของดวงอาทิตย์นะคะที่ทำให้เรามองเห็นไม่ใช่ตาเราอย่างเดียวนะคะ ถ้าเกิดเรามองตอนกลางคืนถึงแม้ว่าเราลืมตาตอนคืนที่มันมืดๆเราก็มองไม่เห็นใช่ไหมคะดังนั้นสิ่งที่ช่วยให้เรามองเห็นคือแสงค่ะไม่ว่าแสงจากดวงอาทิตย์หรือแสงจากดวงไฟก็เช่นกันนะคะในตอนกลางวันแสงจากดวงอาทิตย์ส่องแสงมายังบนโลกมนุษย์นะคะบนที่เราตื่นขึ้นมาเราก็จะทำให้เรามองเห็นคุณแม่ก่อนใช่ไหมคะมองเห็นคุณพ่อก่อนใช่ไหมคะที่อยู่บนที่นอนนะคะที่อยู่บนห้องนอนกับเรานะคะและนอกจากนั้นแล้วนะคะเมื่อเรา ตื่นมาตอนเช้าหรือในตอนกลางวันเนี่ยเราก็จะได้ทำกิจวัตรประจำวันของเราเช่น ลูกมีหน้าที่เรียนหนังสือลูกก็จะเรียนหนังสืออ่านหนังสือที่บ้านนะคะเรียนคลิปเรียนออนไลน์ไปนะคะคุณพ่อคุณแม่มีหน้าที่ไปทำงานก็จะออกไปทำงานนะคะแล้วก็ สัตว์ต่างๆก็เหมือนกันนะคะเรื่องสัตว์ที่เขาจะต้องออกไปหากินออกไปหาอาหาร อะไรพวกนี้นะคะเขาก็จะใช้อาศัยแสงจากดวงอาทิตย์ทำให้เขามองเห็นอาหารมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวนะคะ ต้นไม้เขายังใช้แสงจากดวงอาทิตย์ที่มาทำให้เขาเจริญเติบโตได้ด้วยนะคะ เอ๊ะอยากรู้จังค่ะว่าดวงอาทิตย์เนี่ยเขาขึ้นทางทิศอะไรนะ มีใครตอบได้ไหมเอ่ยตอบได้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะดวงอาทิตย์จะโผล่ขึ้นมาทางทิศตะวันออกนะคะ ดวงอาทิตย์จะโผล่ขึ้นทางทิศตะวันออกค่ะแล้วเขาก็จะ ลอยลับขอบฟ้าไปในตอนเย็นหรือเรียกว่าทางทิศตะวันตกนั่นเองนะคะดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาทางทิศตะวันออกแล้วก็ตกทางทิศตะวันตกนั่นเองนะคะ เอาละสำหรับวันนี้นะ แอนขอฝากเด็กๆไว้แต่เพียงเท่านี้เรื่องของสภาพท้องฟ้าในเวลากลางวันทำให้เรามองเห็นทำให้ทุกคนได้ปฏิบัติกิจวัตรประจำวันของตนเองนะคะทำให้ เรามองเห็นสิ่งต่างๆรวมทั้งมองเห็นอาหารเพื่อใช้ในการดำรงชีวิตของเราเช่นกันนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะมีนิทานนะให้ลูกไปหานิทานอ่านด้วยเอาล่ะสำหรับวันนี้คุณครูแอนคิดว่าพอเท่านี้ก่อนเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ค่ะ